สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง RRF Farm นะครับ วันนี้มาดูวัวเข้าบ้านครับ วัวเป็นร้อยๆ ตัวครับ มีตัวผู้นะครับ ใครสนใจครับ เอารถมาใส่ได้เลยครับ อันนี้ก็ได้ตัดหญ้าอยู่ ยังสิบอกว่าให้เลือกเอา เลือกเอาอยู่ มันเหลือหน่อยก็ปีกายไปเดี๋ยวนี้ ปีกายมันยาวกว่านี้ว่าแม่นติ
โอ้ แต่ว่าลางคนก็หลายโตขึ้นอยู่เลย เป็นคอกนี่ก็ 14 โตพุ่นเนี่ย
ว่าปีกายมันยาวกว่านี้ดิ นี่มาบ่พร้อมกันติ
ปีนี้บ่ได้มาหมดเด้ ไอ้แมวก็บ่ได้ปล่อยมาทางนี้นะ
มีแต่ตัวอ้วนนะครับ หายไปหลายตัว สามคอกก็สิบ่แปะ 50 พุ่นติ ไปลูกไป ตัวเถิกบ่ค่อยเห็นหรอก ตัวเถิกเขามาอุ้มไปหลายหรอก ตัวเถิกอะ <laughs> งัวเถิกขายดีกว่างัวแม่อีก เหลือแต่วัวตัวเมียแล้วครับ โอ้ย ออกหลายตัวพอเซิงอีกแล้วตัวนี้
เซิงอยู่อีนั่นน่ะ เซิงแต่อีนี่ขึ้นบ่ได้เซิง แต่ว่าอยู่ที่ยังหลักเซิงอยู่
เห็นว่านี่ว่าเถิกอยู่ใหญ่อยู่ติ เซิงได้อยู่ติ
บ่รู้แล้ว ไปพานงัวบ้านอื่น
โอ้ บ้านอื่นก็มานำ
แม่น ไปบ้านโคตรกับบ้านม่วง กับบ้านคอกุดจอ
ก็ดีอย่างนี้บ่ได้เสียเงิน
โอ้ย บ่ดีดอก
<laughs> โอ้ย หันสี่เที่ยดอก มื้อนี้มื้อที่สี่น่ะ รอบที่สี่น่ะ แม่น เซิงไปสามหลอดแล้ว ใครแนวเขาเจ้าของซื้อมา เสียดายแล้ว หลังจากดูวัวแล้วมาดูควายต่อครับ กินกินกิน ฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วตั้งแต่เดือนมกราเลยนี่ครับ เอาตัวนั้นคือได้เป็นตัว กล้วยดอนเถอะนะครับ เสียงดอน แม่ดำครับออกลูกเป็นควายเผือกครับ มีแต่ตัวเมียเหมือนบ่ครับนี่
แม่เหมือน
โอ้ บ้านเฮามีควายเถือกอยู่บ่ครับบัดนี้ มันต้องเอา ดากมันหักเนี่ยแต่มันหาพอที่ดากบ่หักปานใดครับ มันต้องเอาพอที่ดากอันตรงๆมาใส่นี่มันดากหันหัก
ผสมแม่ละ 3,000 นั่นแหละเนี่ย
ครับ มันเลี้ยงยากเนาะ ควายเถือกมันเบิ่งยากครับ มันสินำแม่เสียงก่อนแล้วปัญหามัน หญ้าไฮ่นี่คือทรงเขียวกว่าหมู่เถอะวะ งัวยังบ่นี่ครับ งัวน่ะ ครับ มันบ่ค่อยได้ล่ามดอกซุมื้อนี่ ชูมือมันได้ลามได้หยังเนาะตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้มีแต่ปล่อยอย่างเดียว ปล่อยคอกเราก็หอบหญ้าให้กินในคอกเลย มันก็ได้กินบ่คืองัวเนาะงัวมันก็กินได้หมดมื้อ
แม่น ไม่อันนี้ก็ฮ้อน มันน่ะไม่ดีหาลูกมันออกมาพุ่นล่ะมันจังสิเป็นตาเบิ่งมัน บ้านผสมแม่นผสมแม่หาจังได ถ้าเลี้ยงได้ก็เลี้ยงบ่ได้ก็แล้วแต่
<laughs> มันนั่นเบิ่งดีอยู่เด้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ครับ มันนั่งหาลางเที่ยบ่ได้ไปเฮ็ดหยังแล้วเดี๋ยวก็หอบหญ้าเดี๋ยวก็หอบเฟียงเดี๋ยวก็ลูบนั่นลูบนี่อยู่
บ่มีหน้าที่มัน ก็ยากอยู่ดอกแต่ว่าการมีเวลามาหาหญ้าก็ดีคือกัน ไว้ บ่มีแนวไปแล้วตัด
ช่วยสิได้ไปเฮ็ดงานได้ก็ได้หอบหญ้าให้ก็เบิ่งมันกินแฮงมันม่วนเท่าใดแฮงเบิ่งดีเลยครับ
ไปดอกไม่แนวหาหรอก
นี่ล่ะมันจังบ่ได้ไปวุ่นวายกับคนครับ
เลี้ยงไปสิล่ะ เลี้ยงบ่ได้ก็ปล่อย
มันบ่ได้คิดหยังหลายเนาะเบิ่งแล้วมันเอากินน้ำกินหยังซื่อๆ มันไปเฮ็ดงานหม้องอื่นก็ได้เว้ากับคนกับนั่นนี่ยากปวดหัวไปอีกแล้วครับอันนี้เห็นบ่เถียงเนาะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ